เพื่อ หนึ่งพัน บาทจากแม่อ้อยออสเตรเลีย
ขอบคุณค่ะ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 
สองหมื่นบาทนะคะ
ให้เท่าไหร่ไม่รู้แต่สามาขอบคุณข้างหน้าสิ
ขอบคุณนะคะ
เออ
ขอบคุณบ้านได้อาบน้ำดอกขอบคุณนะ
ยืนเขิน ขอบคุณแบบใหม่พัชรี ด้วยยายสาหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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  หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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 
สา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  สา อัน
ไม่ใช่อ้วนเสียงพี่หกแฟนเพจนี่ล่ะ
ปลาอ้วนเสียงพี่หกแฟนเพจนะครับ
แซมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยประวัติขึ้นแล้ว เออ หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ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  แม่มคุยแข็งแล้วบัดนี้
โอ้ย
ไม่ใช่หนูนี่เนาะ
ตั้งกล้าว่าเนาะ
พระเอกไง นี่ครับมือกีตาร์หมอลำเสียงมีหกครับ
ขออนุญาต
เออเออเออ
เบิ้ง
ไก่ไก่แปลแม่ไก่
ตำรวจ
แปลมาแดง
เดี๋ยววางสั่งสี่ต่ออันบอสบอสดู
ไม่ใช่หนู
ให้พ่อนั่งเบิ้งว่างนี่เด้อ
ใส่เบิ้งดูเออน้อยเดียวป้าไปยังโป๊กไว้
ใจมันฝุ่งว่างในให้ทำมึงกันน่ะ
อ้าวมาจันเทพเนื้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
คุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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 
ขอบคุณค่ะ
เดาเขาไม่ได้เด้งไปทางหลังยังสี่ได้ล่ะ เอ๊ะบางทีเป็นลับบ่หือ บักลาเดาแต่เขาเด้งไปทางหนังสิไหมลูกเอาจังสี่ไหมเออ
เออ พ่อเรานั่งถาเบิ้งอยู่
เอียงก่อน
หันว่อม
บังหันวอมบ่
วอม
เอาวอมเอามาเอาแท่มาดิหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เออเออเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี
เฮ็ดงาม
เออโอ้ยเนาะเฮ็ดดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี แม่ไฟไปเสียล่ะแม่ไฟไปติ้วอยู่เสียบัดนี้
แล้วแล้วแบกเข้าห้องน้
ที่ว่ามันเป็นแต่ไม่อยู่ทางไหนบ่ปานนี้
ำแล้วมัน
อันนี้นักดนตรีเด้เนี่ย
ที่
แม่นนักดนตรี โอ้
ไม่ยังมันเนี่ย
ฮะไผอีก
อยากเห็นอาเทพพะนะ
โอ้ยคือวางสั่น
คัดอาเทพเด้าผู้ใดจิตไก่บักตีกวางเปลี่ยนกูจำได้
อิลิตี
เอาไก่มึงตีไป
เมื่อกวางเดบอดไปแม่
เว้ยมันสิตีถึกเพิ่นตี
ไก่บ่เป็นอย่างดี
มาเทพ
เขาฝีมือเด้
เขาฝีมือ
เขาได้ลูกนึงเลยเด้เนี่ย
เออ
เออเมียนเมียนเมียนต้องเบิ้ง
เออ ขันเขาเดาบ่ดีนี่เขาสิได้ลูกติถามลูก
แม่
มาเทียบ
อีไม้ปลา
หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณอาเทพ
อาเทพขอบคุณอาเทพ
สา
ไปยังไหน
กูโหแล้ว
ไปยัง
เป็นตะจุกเติบยุกูว่าเพราะว่ามันเป็นทามันเป็นทาเน้นๆไหมสา
เน้นอีหลีบางเรื่องนั่นแม่อ้อยให้เดี๋ยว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 
ไปไป
เดี๋ยวไม่ใช่นูเด้าทุกคนมาต้องร้องเดี๋ยวข่อยจัดการเอง
เพื่อหนึ่งพันบาทจากแม่อ้อยออสเตรเลีย
เดี๋ยวข่อยจัดการเองขอบคุณค่ะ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 
เมื่อมาอย่างสา
ค่ะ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 
เดี๋ยว แอวเราก็ยังลดไม่ได้ตั้งศูนย์ให้ เวียงหน้าเวียงหลังอยู่
โอ้ยสูปวดแอวอยู่เด้อ
เอาไม่ต้องห่วง
เพียง
เดี๋ยวกลับไปก็มีคนนวด